เรียนรู้ เรื่องวิ ช่างคิดและช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
รายการเรียนรู้เรื่องวิทย์ช่างคิดช่างสังเกตโดยอพวช
ได้ไหมพี่ต้องเรียบร้อย
ไอ้เกดทำไรเหอะ นั่นน่ะ
<laughs> แกทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้โหพ่ออารมณ์ศิลปิ
ก็
อื
น
วาดรูปทะเลเพื่อเป็นการบ้านไปส่ง
ม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเกตตีนเต่าทะเลมันไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้เหรอ เอ้า
นี่พี่ว่าไม่ใช่อย่างแรงเกตพี่ว่าตีนนะมันจะต้องมันแบนคล้ายๆปีกนกอะที่เอาไว้ใช้ว่ายน้ำไง
เอ้า
อืม
ก็เต่าทะเลมันอาจจะมีหลายพันธุ์ก็ได้ บางตัวก็แบบใช้ขี้บางตัวก็อาจจะมีอย่างนี้ก็ได้เป็นแบบท่ากันเชียงฟรี
อืม
ไม่อะ
สไตล์เป็นท่าผีเสื้อ
พี่ว่า พี่ว่าไม่อะเกตพี่ว่าพันธุ์ไหนๆนะตีนมันก็จะต้องเป็นแบบนี้มันต้องมันแบนเหมือนปีกนกอย่างนี้
ไม่ อันนี้มันต้องเป็นเป็นแบบนี้มันต้องเป็นเท้าตีน
โอ้ย พอ
ไม่
อย่าง
พอ
อะพี่ว่า
นี้ไว้
พอ
ไม่
มันต้องมีเล็บ
พอพอพอทั้งคู่เลย
อู้
เอางี้ดีกว่าถ้าเราอยากรู้เรื่องนี้จริงๆเนี่ยพี่ว่าเราไปหาผู้รู้เรื่องนี้กันเลยดีกว่า
ไม่รู้เรื่องนี้อะไร
รู้เรื่องนี้ไงรู้เรื่องเต่าทะเลดีกว่าไอ้สองคนเนี่ยจะมานั่งเถียงกันมันน่ารำคาญ
อ้าวเรียกไอ้สองคน
อืมใช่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 เลย
โอ้ พอเลยพอเลย
แต่ว่า เราจะไปหาผู้รู้เรื่องเต่าทะเลได้ที่ไหนอะ
อืม
น้องเก็ตน้องเอ๋ยครับถ้าอยากรู้เรื่องเต่าทะเลเราก็ต้องไปทะเลที่มันมีเต่าอยู่จริงๆนะสิครับ วันนี้พี่ตั้มจะพาน้องเก็ตน้องเอ๋ยและคุณผู้ชมเดินทางไปที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ แล้วเราจะได้ทำความรู้จักกับเต่าและเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับเต่าทะเลซึ่งมีอยู่มากมายเลยละครับ ออกจากกรุงเทพไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขเจ็ดเข้าสู่จังหวัดชลบุรีเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามวิ่งไปจนถึงอำเภอสัตหีบระยะทางประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรแล้วเลียบซ้ายเลียบชายฝั่งไปประมาณห้ากิโลเมตรนะครับก็จะถึงหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ก็เป็นอันถึงจุดหมายแล้วล่ะครับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลจะอยู่ในหน่วยงานแห่งนี้แหละครับ ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือแห่งนี้เขาทำการอนุรักษ์สายพันธุ์เต่าทะเลซึ่งกำลังใกล้จะสูญพันธุ์เต็มทีโดยการอนุบาลลูกเต่าทะเลก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพื่อเพิ่มโอกาสรอดให้กับลูกเต่าทะเลครับ เต่านั้นจัดว่าเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องอายุยืนนะครับโดยเต่าที่มีอายุยืนที่สุดในโลกในขณะนี้ก็คือเต่ากาลาปากอสที่มีชื่อว่าแฮเรียนซึ่งเป็นเต่าบกที่ชาลส์ดาร์วินนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษผู้ตั้งทฤษฎีวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตจับมันมาตั้งแต่สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ในราวปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง แต่น่าเสียดายนะครับที่ความยั่งยืนของอายุนั้นก็ไม่ได้ทำให้เต่ารอดพ้นจากความเสี่ยงในการสูญพันธุ์ไปได้เลย เต่าทะเลทั่วทั้งโลกมีอยู่ด้วยกันเจ็ดชนิดครับในเมืองไทยนั้นพบถึงห้าชนิดด้วยกันคือเต่าตะหนุ เต่ากระเต่ามะเฟือง เต่าหัวค้อนและเต่าหญ้า จัดอยู่ในไฟลัมคอดาต้าเหมือนกับคนแต่ว่าอยู่คนละคลาสครับโดยคนนั้นจะอยู่ในคลาสแมมมาเลียแต่ว่าเต่าถูกจัดให้อยู่ในคลาสเรปทิเลียร่วมกันกับสัตว์เลื้อยคลานอย่างจระเข้จิ้งจกงูกิ้งก่าแล้วก็ตะกรวดนะครับ เต่าทะเลมีกระดูกสันหลังอยู่ภายในกระดองมีขาสี่ข้างมีหัวใจสามห้องหายใจด้วยปอดแล้วก็มีอาหารหลักเป็นพืชจำพวกหญ้าทะเลปลาขนาดเล็กแล้วก็สัตว์หน้าดินใต้ทะเลครับ
พี่คะ แล้วเต่านี้เนี่ยขึ้นมาบนบกบ้างไหมคะ
ครับสำหรับโดยทั่วไปของธรรมชาติของเต่าทะเลนะครับเขาจะอยู่ในน้ำทะเลตลอดเวลานะครับก็จะขึ้นมาเฉพาะตัวเมียนะครับที่ขึ้นมาวางไข่นะครับ
มันอยู่ในน้ำตลอดเวลา แล้วทำไม ไม่บัญญัติให้มันเป็นสัตว์น้ำไปเลยอะครับทำไมต้องเป็นสัตว์เลื้อยคลานด้วยครับ
เพราะว่าเขาจะมีโครงสร้าง ทางสรีระนะครับก็คือจะมีขาสี่ข้างนะครับหัวใจสามห้องนะครับจะมีกระดูกสันหลังแล้วก็วางไข่บนบกนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นสัตว์จำพวกสัตว์เลือดเย็นนะครับ
สัตว์เลือดเย็น สัตว์เลือดเย็น
อย่าเพิ่งตกใจไปครับน้องๆ สัตว์เลือดเย็นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นสัตว์ที่มีจิตใจเหี้ยมโหดไร้คุณธรรมเรานะครับ แต่สัตว์เลือดเย็นเป็นสัตว์ทางชีววิทยาที่เราใช้แบ่งชนิดของสัตว์ตามความแตกต่างของอุณหภูมิภายในร่างกายนะครับ โดยสามารถแบ่งสัตว์ออกได้เป็นสองพวกใหญ่ๆก็คือ สัตว์เลือดเย็นและสัตว์เลือดอุ่น ซึ่งสัตว์เลือดเย็นก็หมายถึงสัตว์ที่มีอุณหภูมิของร่างกายที่ไม่คงที่นะครับโดยจะเปลี่ยนแปลงขึ้นลงไปตามอุณหภูมิของสภาพแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่นะครับ ซึ่งต่างจากสัตว์เลือดอุ่นนะครับ เพราะว่าไม่ว่าอุณหภูมิภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร อุณหภูมิภายในร่างกายของสัตว์เลือดอุ่นนั้นก็จะค่อนข้างคงที่ เพราะว่าร่างกายมีกลไกในการเพิ่มหรือว่าลดความร้อนในร่างกายได้ด้วยตัวเองครับ ตัวอย่างก็เช่นสัตว์เลือดอุ่นอย่างมนุษย์เรานั้นมีอุณหภูมิร่างกายคงที่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับเวลาที่เรารู้สึกหนาวเราก็จะตัวสั่นคางสั่น อันนั้นก็คือกลไกที่กล้ามเนื้อพยายามสร้างพลังงานความร้อนให้กับร่างกายนั่นเอง หรือเมื่อเรารู้สึกร้อน ร่างกายก็จะขับเหงื่อออกมาเพื่อขับความร้อนให้ออกมาพร้อมๆกับน้ำล่ะครับ แต่สำหรับสัตว์เลือดเย็นแล้วถ้าหากมันต้องการความอบอุ่น มันก็จะต้องหาเอาจากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวนั่นแหละครับ เราจึงเคยเห็นบ่อยๆนะครับว่ามีสัตว์บางชนิดอย่างพวกเต่าบกที่มักจะขึ้นมายืนพึ่งแดดตากระดอง ก็เพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้กับร่างกายของมันนั่นเองนะครับ ช่วงหน้ากลับมาดูซิว่าอะไรที่ทำให้แม่เต่าทะเลต้องร้องไห้
ช่างคิด ช่างสังเกต
เต่าทะเลอยู่แต่ในทะเล ไม่ขึ้นมาบนบกตลอดชีวิต
แล้วมันเอาความอบอุ่นมาจากไหนอ่ะ
นี่ไงเห็นไหมมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เต่าทะเลเนี่ยเลือกอาศัยอยู่บริเวณทะเลเขตร้อน ก็เพราะว่าน้ำในทะเลเขตร้อนเนี่ยนะมันมีความอบอุ่น แล้วก็ทำให้เต่าเนี่ยได้รับความอบอุ่นไปด้วยไง
อืมมีเหตุผลมีเหตุผล
เหตุผลง่ายๆเลยเนี่ย เกื้อกูลซึ่งกันและกัน
และแม้ว่าเต่าทะเลจะถูกจัดอยู่ในจำพวกสัตว์เลื้อยคลาน แต่มันกลับคลานแทบไม่เป็นเลยละครับ เพราะว่าอวัยวะต่างๆของร่างกายวิวัฒนาการมาเพื่อให้เหมาะกับการใช้ชีวิตอยู่ในน้ำเป็นหลักครับ ตั้งแต่ขาทั้งสี่ข้างที่ควรจะมีไว้คลานก็กลับมีลักษณะเหมือนกับใบพายที่เหมาะสำหรับการว่ายน้ำ กระดองที่มีลักษณะเพรียวลมที่จะช่วยลดแรงเสียดทานในขณะที่มันเคลื่อนตัวเต่าทะเลนั้นจะมีความคล่องแคล่วแล้วก็เคลื่อนที่ได้รวดเร็วมากนะครับเมื่ออยู่ในน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่มันตกกระจายเต่าทะเลนั้นอาจจะว่ายน้ำได้เร็วถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีเดียว
พี่ครับพี่ครับทำไมเต่าบางตัวนี่มีหางอีกตัวนี่ก็ไม่มีหางครับ
ที่ว่าเราเห็นว่าเป็นหางนะครับก็คืออ่าไม่ใช่หางนะครับแต่ว่าเป็นอวัยวะเพศครับจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะครับก็คือถ้าเป็นตัวเมียนะครับจะมีขนาดสั้นนะครับคือโผล่ออกมานะครับก็จะมีประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับถ้าเป็นตัวผู้นะครับสัญญาก็โผล่ออกมาก็จะประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วนะครับ
อ๋ออย่างเช่น
เอ้พี่ตั้ม ลูกเต่านี่ไม่เห็นมีหางสักตัวเลยอย่างนี้ก็เป็นตัวเมียหมดเลยอะดิ
อืมพี่ว่าไม่ใช่หรอกมั้งอาจจะเป็นเพราะว่าลูกเต่าเนี่ยมันยังตัวเล็กอยู่ลักษณะทางเพศมันก็เลยบ่งบอก ยังไม่ชัดเจนเนี่ยอืม
ใช่ครับเพราะว่าเต่าทะเลนะครับจะบ่งบอกเพศจำแนกเพศได้ครับก็ต้องถึงอายุห้าปีนะครับ
โอ้
โอ้โหน้องเอ๋ยจะงอแงไปถึงอายุเท่าไหร่จะเนี่ยหาจะโตเป็นสาวแล้วนะครับ
อย่างน้อยนะยังมีเสื้อผ้าใส่เลยนะ
แต่น้องๆรู้ไหมครับว่า เต่าทะเลเนี่ยขี้แยกว่าน้องเอ๋ยซะอีกนะครับคือเต่าทะเลเนี่ยมันจะร้องไห้ทุกวันทั้งวันหรือว่าตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะครับ
ฮะ
จริงเหรอ
จริงอะ
ทำไมอ่ะ
เป็นงั้นเลยเหรอ
เสียใจอะไรเปล่า
เออเป็นโรคอะไรเปล่า
เต่าทะเลนั้นจะกินน้ำทะเลตลอดเวลาครับมันจึงมีไตที่คอยขับถ่ายของเหลวได้ดีมากแต่ว่าเกลือจำนวนมากที่ละลายอยู่ในน้ำทะเลนั้นมันไม่ได้ถูกขับออกมาพร้อมกับปัสสาวะหรอกครับแต่เกลือส่วนเกินที่ไตสกัดได้เนี่ยจะถูกลำเลียงมาที่ต่อมน้ำตาและก็ถูกขับออกมาทางดวงตาของเต่าทะเลโดยขับออกมาในรูปของเมือกใส ซึ่งขบวนการนี้จะเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแม่เต่าทะเลเมื่อขึ้นมาบนบกเพื่อวางไข่มันจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเลยเพื่อจะได้ขับเกลือส่วนเกินออกจากร่างกายนั่นเองครับ
อ๋อ
นี่แต่จริงๆนะน้ำตาเค็มจริงนะเนี่ย
เอ้ย
เอ้ยจริงๆนะไม่เชื่อลองชิมดูดิ
เราปล่อยให้น้องเอ๋ยชิมน้ำตาตัวเองไปคนเดียวก็แล้วกันนะครับเรามาดูวงจรชีวิตของเต่าทะเลกันดีกว่า เต่าทะเลนั้นจะเริ่มสืบพันธุ์และวางไข่ได้ก็ต่อเมื่อมีอายุ ยี่สิบ ปีโดยประมาณนะครับและเต่าทะเลจะผสมพันธุ์กันในน้ำโดยเป็นการผสมพันธุ์แบบภายในครับซึ่งก็คือเต่าทะเลเพศผู้จะยื่นอวัยวะสืบพันธุ์ซึ่งส่งผ่านน้ำเชื้อเข้าไปผสมกับไข่ภายในมดลูกของเต่าทะเลเพศเมียครับเต่าตัวเมียจะสามารถเก็บน้ำเชื้อตัวผู้เอาไว้ในรังไข่จำนวนมากมากพอที่จะผสมกับไข่ในร่างกายได้ตลอดฤดูกาลโดยในแต่ละปีแม่เต่าจะวางไข่ สองถึงสี่ ครั้ง การวางไข่แต่ละครั้งนั้นนะครับจึงไม่ต้องกลับไปผสมพันธุ์ใหม่อีกทีละครับโดยที่แม่เต่าทะเลทุกตัวจะว่ายน้ำกลับไปวางไข่บนหาดที่ตัวเองเกิด โดยเต่าทะเลจะมีเส้นประสาทบันทึกความจำอยู่ในโพรงจมูกซึ่งเป็นอวัยวะพิเศษที่แยกออกจากสมองนะครับทำหน้าที่จดจำทิศทางของสนามแม่เหล็กโลกซึ่งเต่าทะเลทุกตัวจะมีติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดทีเดียว
โอ้ยพี่ต้อมตอนนี้คือขนาดเนี้ยจะเจอเหรอเต่าวางไข่อ่ะ
โอ้ยเจอดิพี่หาข้อมูลมาแล้วนะคืนนี้มีแน่นอนเลย
จริงอะ
จริงดิ
ลองไปดูแถวๆนู้นไหม
แต่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยดิ
เอ๊ะวันนี้น้องๆจะได้เจอแม่เต่าหรือเปล่านะ ถ้าอย่างนั้นในขณะที่รอแม่เต่าอยู่นี้เรามาทำความรู้จักกับสนามแม่เหล็กโลกกันก่อนนะครับ สนามแม่เหล็กโลกนั้นเกิดจากการเคลื่อนตัวของของเหลวภายในแกนโลกที่มีอุณหภูมิสูงถึง ห้าพัน องศาฟาเรนไฮต์ซึ่งของเหลวที่ว่านี้ครับมีองค์ประกอบสำคัญเป็นธาตุโลหะที่นำไฟฟ้าเมื่อมีการเคลื่อนตัวจนเกิดการถ่ายโอนประจุจึงเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาทีนี้เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าก็ย่อมเกิดสนามแม่เหล็กตามมาเป็นของคู่กันนั่นเองล่ะครับ โอ้ยรู้สึกว่าตอนนี้แม่เต่ากำลังจะขึ้นมาบนบกแล้วล่ะครับ
ยอดอ่ะ
แม่เต่าทะเลนั้นจะขึ้นมาวางไข่บนบกในคืนเดือนมืดที่เงียบสงบเพียงลำพังแล้วก็จะต้องเป็นช่วงเวลาน้ำขึ้นสูงด้วยนะครับ เพื่อมันจะได้แน่ใจว่าไข่ของมันจะอยู่พ้นจากน้ำทะเลนะครับ มันจะมองหาทรายที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสมและอุณหภูมิของทรายนี้เองแหละครับเป็นตัวกำหนดเพศของลูกเต่าที่จะโผล่พ้นพื้นทรายขึ้นมาในอีกหกสิบวันหลังจากวางไข่ครับคือถ้าทรายมีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปลูกเต่าในหลุมฟักก็มีแนวโน้มที่จะเป็นตัวผู้มากกว่าแต่ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบ องศาเซลเซียสมันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นตัวเมียครับ ช่วงหน้ากลับมาชมลูกเต่าทะเลแรกเกิดที่กำลังโผล่พ้นทรายกันนะครับ
ช่างคิด ช่างสังเกต
อืม
ยอดอ่ะ
โดยในการวางไข่แต่ละครั้งจะใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เริ่มตั้งแต่การใช้ขาทั้งสี่ข้างที่มีลักษณะเหมือนไม้พายนั้นขุดหลุมทรายลึกลงไปประมาณ หกสิบ เซนติเมตรโดยจำนวนไข่ที่วางในแต่ละครั้งนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟองทีเดียว และเมื่อวางไข่ฟองสุดท้ายเสร็จสิ้นแม่เต่าก็จะกลบหลุมทรายก่อนกลับลงสู่ทะเล โดยไข่ที่ถูกฟักนะครับจะอยู่ใต้พื้นทรายธรรมชาติ ใช้เวลาฟักนาน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันโดยประมาณครับ และทันทีที่โผล่พ้นทรายลูกเต่าก็จะมุ่งหน้าลงสู่ทะเลทันทีโดยสัญชาตญาณนะครับโดยลูกเต่าจะขึ้นจากทรายในเวลากลางวันเพราะว่ามันต้องอาศัยเส้นขอบฟ้าเป็นตัวนำทางลงสู่ทะเลครับ และนี่คือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดของเต่าทะเลเลยล่ะครับ เพราะว่าลูกเต่าที่ยังไม่แข็งแรงพอที่จะเก็บออกซิเจนเอาไว้ในปอด แล้วดำลงไปหายใจใต้น้ำนานๆได้อย่างเต่าตัวเต็มวัยเนี่ย ลูกเต่าก็เลยต้องลอยตัวอยู่ที่ผิวน้ำตลอดเวลาเพื่อหายใจครับ และสภาพการลอยเท้งเต้งอยู่บนผิวน้ำตลอดเวลาแบบนี้ก็เลยทำให้ลูกเต่ามักจะตกเป็นอาหารของปลานกแล้วก็ตะกรวดได้ง่ายโดยที่อัตราการรอดของลูกเต่าทะเลนั้นมีโอกาสน้อยมากครับ อาจจะน้อยถึงหนึ่งส่วนพันก็เป็นได้ และถึงแม้ว่าลูกเต่าจะรอดนะครับ แล้วเติบโตเป็นเต่าตัวเต็มวัยได้แล้ว ก็ยังต้องมาเสี่ยงกับการล่าอย่างหนักของมนุษย์ เพื่อเอาเนื้อ เอาไข่ และกระดองมาแปรรูปเป็นอาหารของใช้หรือว่าเครื่องประดับ นอกจากนั้นแล้วนะครับการที่คนแผ่ขยายการใช้ประโยชน์บนพื้นที่ชายฝั่งทะเลมากขึ้น ก็เลยทำให้เต่าทะเลนี้มีพื้นที่ในการวางไข่ลดน้อยลงด้วย ซึ่งก็กลายเป็นปัญหาสำคัญที่กำลังคุกคามเต่าทะเลอยู่ในปัจจุบันแล้วครับ
แล้วเป็นไงล่ะไอ้สองตัวแสบได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ยวันนี้เนี่ย
ก็ได้รู้วงจรชีวิตของเต่าไง
อ่ะ
อืม
ได้รู้เกี่ยวกับสัตว์เลือดอุ่นสัตว์เลือดเย็นด้วย
อืม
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 และนี่ได้รู้ด้วยนะว่าเต่าเนี่ยมันขับเกลือมันด้วยการร้องไห้
อืม
อ้อและอีกอย่างได้รู้ด้วยว่าเต่าอ่ะจะวางไข่เฉพาะที่ที่มันเกิดเท่านั้น
ถูกต้องเก่งมากๆและก็ที่สำคัญที่สุดเลยได้รู้ด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเต่าทะเลกำลังจะสูญพันธุ์แล้ว
จริงอ่ะ
งั้นพวกเราทุกคนเนี่ยนะต้องมาช่วยกันโดยเริ่มจากอันดับแรกเลยเริ่มจากตัวเอง
โอ้โหเดี๋ยว
อือหือ
ต้องไม่ซื้อไม่ขายไม่ซื้อกระดองเต่าแล้วก็ไม่รับประทานเต่าเพียงเท่านี้แหละเต่าก็จะอยู่กับเราตลอดยาวนานเป็นหมื่นๆปีก็ว่าได้
แถมยังผิดกฎหมายอีกด้วยนะครับ
เข้าใจว่าสัญญานะ
ครับผม
เกรดวิทย์ติดกองไทย
พี่ตั้มเกต ทำไมน้ำทะเลมันเค็มเค็มเนี่ยเค็มมากๆเลยอ่ะเออกินเข้าไปนะโอ้โหลึกลงไปในคอเลยเนี่ย
อ้วกกินแล้วอ้วก
กิน ไม่เอาเค็ม
เหตุผลที่น้ำทะเลมีรสชาติเค็มนั้นก็เพราะว่าท้องทะเลเป็นปลายทางของแม่น้ำลำคลองทุกสายจากพื้นทวีป ซึ่งในแม่น้ำลำคลองทุกสายนะครับต่างก็มีแร่ธาตุแล้วก็มีเกลือแกงผสมอยู่ด้วย แต่ก็ผสมอยู่ในระดับที่เจือจางมากๆจนเราไม่รู้สึกถึงความเค็มนะครับแต่ทีนี้เมื่อสายน้ำทุกสายไหลมารวมกันที่ท้องทะเลผนวกรวมกับเกลือที่อยู่ใต้ท้องทะเลเองความเข้มข้นของเกลือก็จะสะสมเพิ่มขึ้นโดยในน้ำทะเลนะครับจะมีเกลือผสมอยู่ราวๆร้อยละ สามจุดสี่ ของน้ำหนักรวมหรือถ้าพูดให้ง่ายๆขึ้นก็คือในน้ำทะเล หนึ่งพัน กรัมจะมีเกลือปนอยู่ สามสิบสี่ กรัมครับซึ่งนั่นมันก็มากพอที่จะสร้างความเค็มจนเกินกว่าที่คนจะสามารถนำน้ำทะเลมาดื่มกินได้
ความช่างคิดช่างสังเกตนำไปสู่การเรียนรู้ที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องเรียน วันนี้น้องๆได้รู้จักกับเต่าทะเลหนึ่งในเรื่องเล่าจากอ่าวไทย วงจรชีวิตของสัตว์เลื้อยคลานผู้เยือกเย็น พฤติกรรมทางธรรมชาติที่น่าทึ่ง และลักษณะทางกายภาพที่ทนทานต่อบททดสอบของท้องทะเลค่ะ ความรู้ที่น้องๆได้รับจากเต่าทะเลไทยในวันนี้ ไม่ได้เป็นเพียงความรู้ที่มีเอาไว้ประดับปัญญาเท่านั้น เพราะจิตสำนึกที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับความรู้ความเข้าใจ จะเป็นหนทางหนึ่งในการประคับประคองสายพันธุ์เต่าทะเล และค้ำจุนระบบนิเวศให้ยั่งยืนยาวนาน ดั่งที่มันควรจะเป็น ก่อนที่รอยเท้าที่เรียบแบนของเต่าทะเล ต้องเลือนหายไปจากผืนทรายของชายฝั่งทะเลไทย
ช่างคิดและช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ
ตั้มเอ๋ยและน้องเก็ตจะพาพวกเราไปไขความลับภาพวาดสมัยก่อนประวัติศาสตร์อายุยาวนานถึง สามพัน ปี เพราะอะไรภาพวาดที่มีอายุยาวนานขนาดนี้ยังคงอยู่ได้จนถึงปัจจุบันและเขาใช้สีอะไรมาทำการวาดพิสูจน์ได้ยังไงว่านี่คือภาพวาดที่มีอายุเก่าแก่กันกี่ปีมาค้นหาคำตอบในรายการเรียนรู้เรื่องวิทย์ช่างคิดช่างสังเกตโดยอพวช ห้ามพลาดนะครับ มุ่งหน้าสู่ทะเลอันดามันเพื่อค้นหาความลับจากเปลือกหอยแสนสวยกันครับ ตอนต่อไปเรียนรู้เรื่องวิทย์ช่างคิดช่างสังเกตโดยอพวช จะพาไปผจญภัยในแดนไดโนเสาร์ไปดูกันนะครับว่าสัตว์โลกล้านปีจะทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้ให้เราค้นหาในเชิงวิทยาศาสตร์กัน เรื่องของไดโนเสาร์ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับน้องๆ ตั้มเอ๋ยและเก็ตจะพาไปศึกษาเรื่องของไดโนเสาร์ที่พิพิธภัณฑ์ภูกุ้มข้าวหรือพิพิธภัณฑ์สิรินธรกันต่อติดตามชมให้ได้นะครับ